โอ้ ป้า มันพอดีกินหลายคือจะได้หันน่ะหลายแซงจะได้หันน่ะ ตาเอ้ย
มะพร้าวไปเลยจังเด็ก
เนาะ แสดงว่าเจ้าปุเป็นตา มาทางเตือไอ้คือทางเตือนะมันอันนั้นโพดบ่แซงทางเตือนะมัน กระเทินบ่
เบิ่งผ้าเบิ่งตัวนี้ก่อน
อ๋อ
ผ้า
เออลองเบิ่งก่อน
ฟันเบิ่งก้อนตัวเริ่มเป็นตะกินยังจังตัดลง
แมน
แต่ถ้าทำขายไม่ได้
ประชานุมะพร้าวลูก
ตัวนี้สงสัย
ฮะโอ้ยจะอวยพรแล้วแม่เลือดละตกชานตาเล่าอันเชี่ยวชาญอ้าฟันแล้วพ่นอ้อนพ่นละมาตาเอ้ย
น้ำออกหมดแล้ว
น้ำมันอ้อล่ะ
เบื้องในมันน้ำมันน้ำคัดอยู่แต่ว่า
โอ้ยเนาะเจ้ากะ
ไอ้มิวว่าไปเลยนี่
ไปเบอ
ชากิน
ฮะเออฟันเบื้องข้ากุกเลยพุ่นน่ะ
โอ้อ่อนน่ะเนี้ยแซงนั่นบ่
เออพอดีกิน
ตัวนี้นะ
อ่อนแซงนั่น
พอดีเอาช้อนคูดน้ำนี่เป็นเอาตัวนี้นะ
เออเป็นขี้มูก แต่น้ำ
เอออ่อนโพดบ่
เออ
อ๋อ
มันชิมุโอ้ยมันอ่อนแล้วนะ
เอาตัวไม้พวก
เอาตัวใหม่พุ่นแล้วโอ้ย
แม่ซื้อเหรอ
เออซื้อ
เอาลงมาเนี้ยน่ะตัวฟันนั่นน่ะ
ที่เขาฟันล่วงสองแท่งสามแท่ง
โอ้ อันมาพอดีกระเทืองกระล่มมาขายแล้วตาเอ้ยเขาละเอียดอัน
พอดีอยู่ตัวนี้นะ
ข้าวต้มมองน่ะ
อ่ะยาไม่แก้โพดตัวนี้นะ
พอดีได้ยายเอ้ยเห็นมะพร้าวแก่นะมันไม่แซ่บ
หน่อยเด้อ
พวกไม่แก้ตัวเลยมือนั้นนะเอาลงซ้ำนี่ละพอดีได้ละ
โอ้ยพุ่นน่ะ พอดีเลยเนี่ย อันนั้นน้ำคัดนะพอดีนะพอดีทำเป็นไส้ขนม
น้ำคัดคืออะไรอ่ะ
น้ำคัดก็คือมันจะเป็นลูกแก่กระเทินหน่อย แก่กระเทินหน่อยเนี่ย โอ้ยคุณ โอ้ คัดแล้วคือไอ้แซงนั้นเป็นตะกินบ่ตาพอดีกินบ่แซงนั้นน่ะ
ตัวนี้พอดีอยู่ตัวนี้นะ
โอ้
ตัวนี้นะ เบื้องแล้วนะผ้าเบื้องแล้วตัวนี้นะ
อืม โอ้ยเสียดายข้าวต้มพัดหน่อยแม่ก็ต้มมองเซอะ อืม โอ้
อันนี้ในย้ายนี้
อ้าวตาละหึ้นมะพร้าวมาขายจนพอดีเอ็ดใส่ขนมตัวเบา พอดี ตัวพัดเอ็ดข้าวต้มพัดเจ
ไปผู้ ไปด้านประตู มันเป็นสะพานสูงอะไร ไปเนี่ย
โอ้ ตาก็จะไปขายพอดี พอดีเขาห่อขนมกันพอดีเนาะ ไส้ขนมเทียนอร่อยเด้อมะพร้าวกระเทินเนี่ย โอ้ยรอบหน้าจะแก่มันเนี่ยแซงนั้นน่ะ ห่อข้าวต้มรอบหน้า โอ้
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยลูกละ 10 บาท10 บาท
อ๋ออันนี้พอดีกินบ่ตา ตาอันนี้ลูกพอดีกินเหรอ ฮะ
พอดีได้ชุดนี้นะชุด
อ๋อพอดีกินบ่นี่น่ะ
เออ
โอ้ลูกพอดีกินเนาะอันนี้น่ะ
นี่ชุดนี้พอดีดิ
โอ้ โอ้ เออ
น้ำคัดแล้วก็พอดี มัน มีแก้มีอ่อนไปไว้งากันเลย
โอเคเออมีแกออกมา
เออมีแก้มีอ่อน
สองลูกเลย โอ้
เก็บก่อน
โอ้ฟ้าแลบบ่เฮ้ย เอาแซ่นี้ไปแก้บ่ตา สามะนี่ไปแก้บ่
เมื่อวานมันชื่นมาไปที่เรื่องที่มีเห็นอัน
โอ้ยอ้อไปกรีดยาง
บ่
อืม
เห็นแดน
ไม่เหม็นบ่
เพิ่นเลยก็น้องเนาะ
แอนมิน
ไอ้มีน้อยนะ
เออเพิ่นไปดิ้นน้ำบีเอ็ม
ไปหาป้าเพิ่น
อืม
ไปหาป้าเพิ่นมานะ
โอ้แซงนี้พอดีกิน
ป้าอุ้มปั๊บเลยป้าก็ดี
เออขึ้นฮอดเดี๋ยวได้มันก็ขึ้นฮอดประเต็นได้
เจ็บแอวไหมพี่โอ้ยยุก จังหวะโอ้ยสีข้าวกะ
<laughs>
อันนี้วัดจังสันนาทีเพื่อออกมาเฮอกะ สี
แม่นคันแอวเพิ่งละตาเอ้ยค่ะมัน
อืม ไป
เฮากะอายุกะ
อันเข้าไปเอา ยกลงแล้ว พวกเรา มีมันหากระเจ็บบ้างสองสามมือนี่ละ
อื ม
พี่ก็ไม่ได้เจ็บหรอก
อืม
มันหากระเจ็บนี่
โอ้ฝนจะตกแน่นอนแล้ววันนี้
เมื่อวานนี้เอายาฟอก
อ๋อ อันนั้นพอดีกระเทินบ่ มันกระเทินบ่ตาที่เนี่ย
อันเดียวกันนั่นละมันมีกระเทยเราจะ
อันเดียวกันเหรอ
เบิ้งอันนี้มันกระหูจักนี่นะเฮาฟันเบิ้งหัวเงา
ฮะ อ๋อ บ่
ตัวนี้มันนะ เฮาฟันเบิ้งตัวเลื่อน
อืม
มันผู้ดีกินเอาล่ะ
บ่
นี่ก็สามหน่วยนี่ก็
อืม
มันมีผู้ดีกินก็เอาละ
อ่ะพอ
ลูกนี้เหรอ
อืมแล้วก็ลูกนี้เนี่ย อีบ อืมสองลูก
สองลูกกี่บาท
เอาไม่ก้อยเอ้ยไปชื่อลายน้อยกินกระโต้นะ
<laughs> โอ้ยจะอุดหนุนตาอยู่นี่
เออ ตัวนี้ใส่เอง
ตาเราเอาไปช่วยเอาไปขายบ่
เออตาเราไปขายลูก
เออ หน่วยละ10 บาท
อืม
เอาละสองหน่วย
จ้า
เออ เอาเมื่อเลยสอง
โอ้
ไม่ได้เสียถูกเลย
นู่นไงเดี๋ยวโอ้นี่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 มา
ไหน
เอาเปลี่ยน
โอ้เพื่อเอาเมื่อเบิร์ดเจ้าก็เว้าเนาะสามหน่วย เล็กน้อยจะอุ้ม
ไปอุ้ม อะไรเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยนะ
ไม่ เป็นตัวนั้นอาจจะตัวนี้
ฮะ
อ๋อมีเขาพูดแม่เขาพิง
ฮะจะเอานั่นเลยจะเอาสองบ่
ไม่จะเอากี่หน่วย
เออเอาสองนวดก็ได้ปันมาก็กินแน่เออเออเอาสองนวดนี่ละเอาเลยนั่นนะลูก
ผมยังเพลงอยู่ก็ยังเก็บ
แม่น บ่อ่ะ
ไป
สองลูกเด็ดตั้งมาจ่ายตา โอ้ยกอกจังเพลงอยู่ตาบ่พู
ไปแล้วจะเอาเงินมา
โอ้ว่างล่วงแล้วไปเก็บซอยขึ้นสะเลงซอยล่าเนี่ยลูก
บอกก็จะ
เราแข่งขันแอว
แล้วจ้างนะ ค่อยมาเก็บข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาเก็บข้างในนะ
เออเอามือเฮิรนเลยลูกของเฮานั่นน่ะเดี๋ยวตังมาจ่าบูน้ำมะพร้าวก็
สูบน้ำจะเข้าเลยนะ
บ่มึงรถได้ตา โอ้รถลูกชายจะเนาะ รถลูกเจ้า
นะ ปกติมาแล้วมาเก็บเอา เก็บเลยมาขาย พัดไหวมาแล้วขาย
นี่เห็ดไข่นะทุกคน
ตัวนี้จะเปิด
มีมันก็เยอะอันนั้นแล้วค่ะมันจะเสาพุ่นเนาะนี่มันก็อ่อนแล้ว มันจะเสาพุ่นเนาะ
อันน้อยนั่นน่ะ
ใครนะแวะมาหาเบ๊อ้วนบ่ โอ้ของฝากจากเบ๊อ้วน อ้าวน้องยังไม่มาติ โอ้เขาเรียกอะไรนี่เป็นฝ่ายบ่อ้วน เออ พอดีพา มินน้อยไปเล่น BM กับ BM นะคะแล้วก็พาพี่พิงไปด้วย ยายมาก็เลยไม่เจอกันนี่ ของฝากจากเบ๊อ้วน เอามาฝาก ตำมะหุงยำแรง มากินละอ้วนพุ่นน่ะป้า ชุดยอดเลยตำมะหุงยำแรง
อันยังมัน
อ่ะพิงได้กินเยอะป่ะพิง กินไหม กินไหม <laughs> กินไหมเจอดีแล้วบ่เมื่อกี้เขาแอบฮึ
หาย
เจอดีแล้วบ่โอ้ยเอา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 อย่าไปชิเลย หืม
น้ำลายไปเถอะพ่อกิน
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อุดหนุนตาชานมา2 ลูก
ไม่วันนี้เลยเหรอ21